สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ เพื่อยืนยันสิทธิ์ในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่ส่งคำถามเข้ามาหา ผอ.น้อยนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าท่านเกิดเดือนตุลาคม เกิดเดือนตุลาคม 2508 ไม่ได้ระบุวันที่ ระบุเฉพาะเดือนที่เกิดก็คือเกิดตุลาคม 2508 สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ให้ด่วนให้ไว สำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาคม 2508 นะคะ ค่ะ เพราะว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแล้วค่ะ โดยปกติค่ะ ท่านจะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ ซึ่งเดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านอายุ 59 ปี 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ก็คือในช่วงนี้ ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 นั่นคือรอบปีงบประมาณ 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ มาเข้าสู่คำถามสำหรับท่านที่เกิดเดือนตุลาคม 2508 ให้ด่วนให้ไวไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย ไม่ควรให้เกินเดือนตุลาคม 2568 ก็คือในเดือนนี้นะคะ วันที่ ผอ. น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ให้ด่วนให้ไวเลยนะจ๊ะ เพราะว่าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนตุลาคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป ซึ่งเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะ เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2569 นะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหน ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร ได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่ง บัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ถ้าลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ ใต้คอมเมนต์ ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ